สวัสดีครับ คาแคม โคเรีย ดอท คอม นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวกล้องรุ่น G สามสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ใช้ชิปเดียวกับ Novatek นะครับ ความชัดระดับ Ultra Sharp นะครับ ชัดมากระดับ Full เอช ดี นะครับ เลนส์กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานี่ฮะ High Resolution Ultra Wide Angle Lens นะครับ คุณภาพสูงมากตัวนี้ เดี๋ยวมาจะเปิดดูในกล่องว่ามีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะฮะ เปิดมาอุปกรณ์ก็จะมีตัวกล้องนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวละเอียดให้ดูอีกรอบนึงครับ จะมีฐานยึด กระจกนะฮะที่ดูกระจก นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของที่จุดบุหรี่ นี้ใช้เป็นมินิหัวมินิ ยู เอส บี นะฮะหัวเล็ก นี่ครับ ก็จะมาด้วยไป ส่วนของ ยู เอส บี ไว้ transfer ข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ แมนนวลนะครับ จะมีภาษาอังกฤษด้วย นะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล้องกันครับ เดี๋ยวบอกตัวนี้ใช้ชิปของ Novatek นะฮะ ความชัด ระดับกลางวันกลางคืนเยี่ยมเลยครับ มีโหมด ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับ ความชัดระดับ Full เอช ดี ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ รูไมค์นะครับ ก็มี แอล อี ดี ให้หกหลอดนะครับ เลนส์หกชั้นนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ ช่องใส่ micro เอส ดี card นะครับ ใส่ดึง สามสิบสอง กิก ก็อัดได้ประมาณ ห้า ชั่วโมง ด้านล่างจะเป็นส่วนของปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มเมนู ปุ่มโอเค ปุ่มโหมด ปุ่มเลื่อนซ้ายขวา การตั้งค่าจากด้านล่างนะครับ ปุ่มด้านล่าง ด้านบนจะเป็นส่วนของพอร์ต อันนี้เป็น ที วี out นะฮะ ต่อออกจอได้ แล้วก็ ส่วนของ ต่อเข้าที่จุดบุหรี่ แล้วก็เป็นมินิ เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ ด้านบนก็จะเป็นส่วนของที่ยึดฐานยึดนะฮะ เดี๋ยวจะลองใส่ฐานยึดให้ดู ฐานยึดเราก็ใส่เข้าไปตรงๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็น ส่วนของเขี้ยวล็อก นี่ฮะ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ ก็จะล็อกใส่เข้าไปนะครับ แล้วส่วนของที่ดูดกระจกก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าใครสนใจด้านหลังจะมีจอส่วนของจอขนาด สองจุดเจ็ด นิ้วนะฮะ เอาไว้ดูได้สบายเลย อันนี้จะมีปุ่มปุ่มการบันทึกฉุกเฉินด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจตัว G30 Ultra Shao สามารถสั่งซื้อได้ที่ คาแคมโคเรีย ดอท คอม ครับผม ขอบคุณมากครับ